ไอเมกายชนีนาไตปดิกวาก
พี่ช่วยด้วยไอ้โรคจิตตาแก่มันมาตามมา
มึงออกไปจากลูกกู
ขอบคุณครับ
เอาเดี๋ยวยังไม่ได้ ให้ค่าขนมเลยนะ ไอ้นี่มันก็แสบเหมือนกันนะเนี่ยไอ้น้องเรา
ในที่สุดกูก็ได้ตัวน้องมา
นี่ที่ไหนครับ
มึงอับปากไปเลย
ทั้งหมดบอกว่ากูจะตอบน้อง
หากกูต้องเสียตูดตอนกูอายุแค่9 ขวบหรอ
หุบปากไปเลย นิ่งๆดิ
ทำไมทำลึกจัง พี่อย่าทำแตกนะ แตกแล้ว ปวดท้องอ่ะ
โทรหา 919 กัน
ทำยังไงเหรอคะ
ทีละคนถามหมอ
เชิญห้องที่199ได้เลยค่ะ ให้ท่าทางจะเจ็บน่าดู
99 ใจต่อค่ะ เหนื่อยค่ะ สาววายต้องชอบแน่นอน